คนนี้คืนมาที่บาโบบาโบจับขวาและยิง
อย่างสกัดเอาเข้าซ้ายจริงโอ้เอาเลยครับ
ยิงขวานี้เซฟออกมาได้ซ้ำไหม เปิดเข้ามาได้โมงด้วยคุณยองเรียบร้อยมาตรงกลางดานิโลพลิกแล้วปั่นด้วยขวา เจนพบเปิดได้โมงเนี่ยวิทย้อนคืนมาแล้วกดลูก
เปิดเข้าไปลุ้นได้โป่งเอาเลยครับ ตักเข้าไปโป่งตรงนี้เอาเลยครับเสาสองแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยไปเลย
ลูกนี้โอ้โหโดนไปเต็มท้องซ้ำอีกทีลูกนี้มาเสาแรกมงมาแล้วลูกนี้เรียบแล้วลูกนี้วูกุนยองโอ้โหเอกชัยแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งเสาแรกเอ้าแล้วบอลคุกคิกแล้วเรียบร้อยเลยครับอันตราย
โอ้โหโอ้โหปัดชนคานโป่งซ้ำอีกทีเอา
มาแล้วลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับ
ยกไหลยิงไก่ก็เยอะเหมือนกันแล้วเสยลังตามโซนครับตรงนี้มีความเร็วสปีดต้นมีหักเข้ามาช้าเอาเลยครับตรงนี้ของชานุกูลขอซัดไก่เลยครับชนเสาเข้าไปเลยมาโมงก่อนแล้วเสาสองนั่นเลยครับยิง 2-0
ชนอีกทีหนึ่งแล้วซัดอีกทีหนึ่งเรียบ
เล็งมาตรงกลางแล้วได้ยิงหัวผู้เล่นของเอาแล้วหลุดเข้ามาได้
ยาวไปหน่อยยังปั๊มมาได้แล้วยิงลูกนี้
เอาละครับลูกนี้หลุดมาโอ้โหโรโมโล
เอาครับสรวิทย์พานทองชิปลูกนี้เรียบร้อยครับครับโดนเทโรดักได้แล้วยิงลูกนี้เป็นประตูครับถงไม่ขึ้นได้ซัดด้วยซ้ายอ้าวเราไปแย่งกันลูกนี้ตวัดยิง
เปิดเข้าไปอ้าวลูกนี้ตกแล้ว
แล้วอูกุนยองเลือกสุดท้ายไอ้อีกทีหนึ่งล็อกสายอัดมาตรงนี้ 2-0 เลยครับโอ้จังหวะโยกแล้วพิรพัฒน์อัดตรงนี้ไปเลยครับปิด
มายังเก็บอยู่ครับต่อส้นมาแล้วเรียบร้อยเลยหน้ากรอบเขตโทษได้ยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยได้ยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลย
จะยิงแล้วจังหวะนี้ยิง 1-0
เอาจังหวะลูกนี้แล้วซัดด้วยสายโอ้โห